ช่วงเฮลท็ควันนี้นะคะหลังจากที่เราทราบเกี่ยวกับก,บการทํางานของเครื่องเอ็กซเรย์ชนิดพิเศษที่สามารถทําการตรวจวิเคราะห์หัวใจและหลอดเลือดแล้วนะคะสําหรับวันนี้ค่ะสภาท่านผู้ชมไปพบก,บ,กบกับการรักษาหลอดเลือดหัวใจตีบด้วยสายส่วนพิเศษชนิดบอลลูนขอเชิญท่านไปติดตามชมกันเลยค่ะในส่วนต่อไปค่ะคุณหมอคะหลังจากที่แพทย์ได้ข้อมูลของเส้นเลือดผู้ป่วยแล้วว่ามีภาะวะตีบตันมากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้าหากว่าเส้นเลือดหัวใจของผู้ป่วยมีภาวะติดตันและมีข้อบ่งชี้ในการรักษาต่อด้วยบอลลูนและกระใส่กรดลวดเนี่ยแพทย์ก็จะอธิบายให้ผู้ป่วยทราบและแล้วก็วางแผนการรักษาให้ผู้ป่วยนะครับการรักษาต่อเนื่องหลังจากนี้เนี่ยแพทย์จะใช้สายบอลลูนเข้าไปตามตามแนวเส้นเดิมที่เราแผลเอาไว้นะครับเราจะมาดูเลยนะครับว่าบอลลูนที่เราใช้ทางการแพทย์เนี่ยขนาดเหมือนกับปลายไม้ขีดเท่านั้นเองนะครับนะครับ นี่เป็นลักษณะของบอลลูนก่อนที่เราจะใส่ก็ไม่ได้ตัวนไข้คแต่เมื่อปลายของบอลลูนไปอยู่ในตำแหน่งของเส้นเลือดที่มีการตรีบตันแล้วเนี่ยเราจะมาดูกันนะครับว่าบอลลูนนี้เนี่ยเวลามันขยายจะขยายยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวคุณพยาบาลก็จะใช้แรงดันเพื่อทําให้บอลลูนนี้ขยายนะครับแรงดันที่เราใช้เนี่ยจะอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างแม่นยำนะครับโดยมีการวัดปริมาณของความดันอย่างสม่ำเสมอนะครับนะครับ ภาพที่เห็นจะเห็นได้ว่าหลังจากที่มันขยายเต็มที่แล้วเนี่ยนะครับนะครับขนาดก็ยังใหญ่กว่าปลาไม่ขีดเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามการรักษาแบบนี้เนี่ยหลังจากที่เราขยายบอลลูนไปแล้วผนังของหลอดเลือดก,ก็ยังไม่ไม่คงที่ยังไม่คงทนถาวรแพทย์จะต้องใช้ขดลวดค้ำยันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการตรีบซ้ำขึ้นมาอีกนะครับซึ่งขดลวดค้ำยันเนี่ยก็ขนาดก็พอๆกับ ลักษณะของบอลลูนนี้นะครับโดยที่ผู้ป่วยจะได้รับความปลอดภัยในการทำาั้อนข้่างจะสูงและก็ตำแหน่งของการรักษาเนี่ยมีเท่ากับรอยเข็มจิ้มแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นเองนะครับลวดคำยันจะอยู่ในตัวผู้ป่วยได้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับหลังจากเสร็จตถการแ,แล้วเนี่ยถ้าผู้ป่วยจําเป็นต้องรักษาด้วยกดลวดคำยันเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดนี้เราก็จะเอาออกท่อนจะมีอยู่สิ่งเดียวเท่านั้นที่เหลืออยู่ในตัวผู้ป่วยก็คือกดลวดที่เขาเรียวกว่าเป็นสเตนนะครับการที่กดลวดจะอยู่ในตัวของหัวใจได้ นานมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่ปัจจัย2ออย่างก็คือ1ชนิดของขดลวดนะครับ <Okay. S 1> ปัจจุบันชนิดขดลวดจะมีอยู่2กลุ่มใหญ่ๆก็คือขดลวดแบบชนิดธรรมดาหรือที่เราเรียกว่าเป็นแบร s สเตนและ2ขดลวดแบบชนิดที่เป็นเคลือบยานะครับ <Okay. S 1> เขาเรียกเป็นรัก l u t ูติงสเตนข้อแตกต่างของรักเอลูติงสเตนกับกับขดลวดธรรมดาก็คือ การที่มันมีดักอิลูติ้งก็มีตัวยาบางๆเคลือบอยู่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกาตรตีบซ้ำได้ได้ง่ายขึ้นน,นะครับเพราะรรเราจะเห็นได้ว่าในผู้ป่วยบางกลุ่มเช่นผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานผู้ป่วยที่มีประวัติไขมันในเลือดสูงมากๆและผู้ป่วยที่มีการตรีบตันของเส้นเลือดแบบเฉียบพันเนี่ยโอกาสที่ผู้ป่วยดังกล่าวจะตีบหลอดเลือดจะตีบตันซ้ํากลับมาอีกค่อนข้างจะสูงการใส่กรอลวดธรรมดาอาจจะไม่เพียงพอการ เทคโนโลยีของปัจจุบันใส่ขดลวดคำยันแล้วสามารถจะช่วยลดการตดตันของเส้นเลือดได้ถึง95ซนะครับส่วนระยะเวลาในการอยู่ในเส้นเลือดที่มันจะทําให้เ,เลือดไหลได้ดีมากๆๆ้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับผู้ป่วยทานยาหรือเปล่าน,นะครับหลังจากใส่ขดลวดผู้ป่วยต้องทานยาต่อเนื่องไม่ใช่ว่าเป็นการรักษาแล้วหยุดไปเลยนะครับและสองผู้ป่วยควบคุมปัจจัยเสี่ยงได้ดีมากไอยแค่ไหนเช่นมีคุมความดันได้ดีไหมแล้วก็ ระดับไขมันในเลือดนะครับรวมถึงการออกกําลังกายการทานอาหารให้ครบทุกหมู่นะครับและการพบแพทย์อย่างสม่ําเสมอนะครับในผู้ป่วยบางรายที่ไม่ดูแลใส่ใจตรงส่วนนี้จะพบได้ว่าบางรายใส่กดลวดแบบชนิดอย่างดีที่สุดให้แต่หลังจากนั้น3เดือนก็ติดกันเึ้ม่มาใหม่เพราะผู้ป่วยเข้าใจผิดว่าหลังจากทําบรรลุเสร็จแล้วไม่ได้ไม่ต้องกินยาใดๆนะครับนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแพทย์ก็จะเป็นต้องอธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจก่อนที่ผู้ป่วยจะออกจากโรงพยาบาลนะครับนะครับซึ่ง โปรเซสหลังจากที่ผู้ป่วยเสร็จจากการทาบอลลูและกดรัดวซึ่งปกติเราจะใช้เวลาต่อจากการชีสีประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับพยาบาลก็จะมาะทําการห้ามเลือดในตําแหน่งของขาหนีบของผู้ป่วยแล้วก็ทาการกดห้ามเลือดอยู่ที่ประมาณ15นาทีนะครับซึ่งหลังจากเสร็จจากกระบวนการห้ามเลือดแล้วผู้ป่วยจะต้องไม่งอขายอยู่ช่วงประมาณ6ชั่วโมงนะครับเนื่องจากว่ายังมีโอกาสที่จะเกิดเลือดซึมตำแหน่งของแผลได้นะครับหลังจาก6ชั่วโมงถ้าเกิดว่าไม่มีภาวะ แทรกซ้อนใดๆผู้ป่วยว่าแพทย์จะพิจาาให้กลับบ้านได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับภาวะความแข็งแรงของผู้ป่วยหนวันนั้นด้วยนะครับ